สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นรู้ก่อนรวยก่อนกับเลขเด็ดสองตัวล่างสูตรเน้นเต็งชัวร์ๆสองสูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยบนสองครั้งและบวกสองคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกหน่วยล่างสองครั้งและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดมาสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า บวกแปดบวกหก บวกหกบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบเจ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นห้า บวกห้า บวกแปดบวกแปดและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบเจ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะและเลขเด็ดสองตัวล่างในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือเจ็ดเจ็ดค่ะก็เป็นเลขเด็ดสองตัวล่างจากสูตรนะคะที่เข้าเต็มๆในงวดที่ผ่านมาเจ็ดเจ็ดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณตั้งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดขนมไทยสองตัวล่างเน้นชัวร์ๆรู้กันออกในงวดที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะก็จะได้เป็นเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดบวกแปดและบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นสามสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองนะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบเก้าใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเก้าค่ะและเลขเด็ดสองตัวล่างแนวทางเลขที่เราคำนวณได้จากสูตรนี้นั่นคือสองเก้าค่ะ หรือถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็นเก้าสองค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนเรียสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆติ๊กเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หัวเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย